สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้สาวดำพารวยก็ จะ โทรศัพท์ไปหาพ่อปู่578นะคะสำหรับเลขของพ่อปู่578ก็เข้า ทั้งบนทั้งล่างและเข้า3ตัวด้วยนะคะหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีเนาะ ค่ะ ตอนนี้สาวดำพารวยก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ โค้งสุดท้ายที่พ่อปู่578นะคะท่าน ส่งมาให้นี่นะคะหลักฐานนะคะ คือเลข3ตัวก็จะมี160ค่ะนะคะ แล้วก็169นะคะแล้วก็166นะคะ แล้วก็สำหรับเลข2ตัวนะคะก็คือ60นั่นนะคะแล้วก็ เลขของพ่อปู่ก็จะมีเลขของน้องแมวนะคะที่เลขของน้องแมวก็คือ750เราตัดซื้อก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะนะคะ เลขของพ่อปู่578งวดของวันที่1พฤศจิกายนนี้เห็นว่า เรียกว่าเข้ากันแทบทุกพ่อปู่ทุกคลิปเลยนะคะสำหรับเลขในสวนธรรมนะคะเลขพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็เลขพ่อปู่578เลขพ่อปู่ วัดป่าอุดรเลขพ่อปู่สายเขมรนะคะ ก็ เลขคุณตาทองสุขนะคะเข้าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะนี่คือหลักฐานเนาะค่ะเดี๋ยวนั่งสิต่อโทรศัพท์ไปหาพ่อปู่578กันเด้อจ้าเดี๋ยวนั่งโทรก่อนเนาะพ่อปู่เพิ่นสิว่างบ่ เดี๋ยวนั่งโทรหาเพิ่นก่อน ขอเพิ่นเนาะนั่งอยู่ไกลค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าเพิ่นว่างบ่เนาะบัดนี้เนาะ
โห
กราบนมัสการจ้าปู่
อาจารย์นั่นมันเป็นนั่นมัน
จ้า ลูกอันอยู่ไกลว่าโทรศัพท์มาขออันตัวเลขปู่จ้า
อืม
จ้าตอนนี้นะอันบันทึกเสียงแล้วจ้าปู่
อ่า
มี ได้มีตัวใดปู่งวดนี้ งวดเมื่อกี้นี่
เลขลางเอาเลขลางไปก่อนเด้อ
จ้าปู่
เลขน้องแมวน้องวันอังคารที่8คือวันพระอีกแล้วเพราะว่าจะทำมือวันที่8นั่นละ
โอ้เมื่อ
วันอังคารก็ดี
วันอังคารพอดีวันพาสำเนาะปู่เนาะ
ขึ้น15ค่ำเนี่ย
โอ้ย
งวดก่อนก็เฮ็ดวันงวดก่อนก็เฮ็ดวันพระ
จ้าเข้าเต็มๆแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ
7อัน 750
งวดนี้เป็นงวดที่ 3
งวดนี้งวดที่3ที่ปู่งวดสุดท้ายที่ปู่
เอองวดสุดท้ายน้องหนึงเฮ็ดได้3เที่ย
อ๋อจ้ะไอ้หมายถึงอันน้องแมวนี่ที่ออกใหม่ๆที่ปู่
แต่น้องแมวมันก็ได้มาโยมเพิ่นเอามาให้เพราะว่า ตามที่จริงในตำราเพิ่นว่าน้องแมวน่ะมันเฮ็ดได้3เทื่อ
จ้ะน้องแมวนี่หมายถึงน้องแมวที่เพิ่นได้ไว้โดนแล้วแม่นบ่ปู่
เออเออ
อยู่กับลูกก็มีปู่ลูกอันลูกใส่กรอบไว้น้องแมวน่ะอยู่กับลูกก็มีค่ะ
เออน้องแมวแมวสามสีเด้
จ้ะน้องแมวสามสีล่ะค่ะ
เออนั่นล่ะเพราะว่าอันนี้งวดนี้มันสิเฮ็ดเป็นงวดสุดท้ายเพราะว่าน้องหนึงมันได้3เทื่อเท่านั้น
น้อง จ้าอันปู่ของนางก็เป็นอันน้องแมวสามสีนางเก็บไว้ได้ หลายปีแล้วตั้งแต่ว่าขายของดีดีปู่
เออแม่นจนมันมาคันมีน้องแมวน่ะมันว่า
อัน
มันขายของดีเป็นของค้าของขายแม่น้องแมวดอกมันคือว่า มันเป็นมหานิยมเป็นเมตตาเพิ่นว่านั่นน่ะ
จ้าอันคันลูกขึ้นไปหาปู่ลูกเอาไปนำเนาะปู่เนาะ
เออเออเออ
อาจารย์ลูกถือไว้ไอ้ตะกี้น้องสาวลูกเขาค้าขายเขาขายดีมากๆเลยบัดนี้พอดีนั่งไปลงไปภาคใต้ว่าสิไปไอ้ห้องเพลงเอาซีดีไปขายพร้อม น้องสาวก็เลยให้ไปขายดีดีขาย
อ๋อ
ตอนเช้าตอนแลงลูกขายตลาดนัดนะปู่ขายดีมากๆเลยลูกเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีลูกก็เลยเก็บไว้อะปู่
อืม อืมผู้ใดมีติดตัวแล้วมันดีดอก
จ้าเดี๋ยวลูกอันไปหาปู่แล้วลูกจะค่อยเอาไปให้ปู่เนาะปู่เนาะ
เออเออ
จ้าปู่วันนี้มาอันเมื่อกี้นี่แตกสามโตคักเนาะปู่เนาะ
แต่30160จะว่า FC มันว่า หวยมันตัวเดิมตัวเดิมจะไม่เล่นนะปู่หวยตัวเดิมตัดออก เขาก็บ่เล่น
<laughs>
FC บ่เล่นออกมาเสียดายว่าซั่น
แม่นแล้วปู่ผู้ใดสิไปอันปกติถ้าเข้าสองตัวมันเคยมีอยู่ปู่แต่ไอ้สามตัวตรงนี่รางวัลที่หนึ่งนี่เปลี่ยนตั้งแต่เลขหกเป็นเลขเก้าเท่านั้นแหมปู่
นั่นแล้วมันเปลี่ยนตัวเดียวแล้วมันล็อกมันซับล็อกกันละ
โอ้ย แม่นแม่นปู่ <laughs> คันบ่ล็อกมันมาสิไปคักปานนั้นเนาะปู่เนาะ
เออเออเออ
จ้าก็มี FC ได้อยู่ปู่ไอ้70น่ะ70เพราะว่าก็เอามาจากน้องแมวเด้ปู่อัน750น่ะ
เออ เออ
จ้าปู่
FC อาจจะได้อยู่ FC อาจจะได้อยู่ดอก
จ้าลูกสิไปหาปู่พุ่นละ89น่ะจังไดล่ะตอนไอ้กฐินลูกก็วันที่6อยู่ที่ราชบุรีน่ะปู่บัดละก็มีงานอื่นอีกลูกตอนนี้ลูกอยู่ราชบุรีจ้า
อ๋อ อืม
จ้าปู่แล้วกลับจากนี่ละ
อันนี้ก็ว่าสิลงไปธุระอยู่ดอก
ปู่สิไปไสค่ะ
ราชบุรีเวลาเราไปหาป้าป้า
โอ้ลงไปหาป้าป้าจ้า
อืม
ค่ะปู่ปู่จะลงมามื้อใดนี่
ก็ เอก ว่าท่านได้มือเดียวว่าท่านได้มือกัน ก็ คือคุยกันก็จะกันย้อนอยู่
อ๋อจ้าจ้าปู งวดนี้อันปูให้เลขล่างก่อนเนาะ จ้าปู
หาไปเห็นมาสั่งนั่นแล้ว
จ้าปูเป็น จ้า เลขล่างให้เลขล่างติ
เห็นกันเหลือแต่ มันเหลือแต่ปูกระเบื้องนั่นละกับ ทาสี
อ๋อจ้าปูเดี๋ยวก็ได้แล้วละงวดนี้ละปูได้ ค่ะงวดนี้เลขล่างตัวใดปู
เลขล่าง เลขล่างมันตรงนี้เมื่อนี่มันเอาล่างไปก่อนมันมีเลขล่างนั่น52 82 92
เดี๋ยวปู <laughs> ล่างมี52
92
52 92นี่สิออกงวด นี่เนาะปูนำมา
82 82 ตัวหนึ่ง
52 จ้าปู52 92แล้วอีหยังอีกจ้า
82
82
เนี่ยเด่น92เด้อ
เด่นเนาะกันเนาะปู
เด่น92
เด่น92มีสามตัวติปู
ก็มีสามหางเท่านั้นล่ะล่างว่าบน ยังว่าสรุปบางคนเพราะว่าเลขบนมันท่านรวบรวมข้อมูลเพราะว่าเลขดับว่าหันมันก็ดับอยู่ดับ38ดับ 3ดับ5ดับ8บนมันมีจักหลัก
อ๋อ อ๋อจะดับอยู่แล้วเนาะปูเนาะ
รวบรวมข้อมูลมาดี ถ้าเบิ่งเลขน้องแมวนี่มันสิได้ตรงกันบ่
จ้าปูและเลขขันน้ำมนต์เด้อปู
ขันน้ำมนต์อีกประมาณวันยักอาทิตย์หนึ่ง
อีกจักอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณวันที่ 10นี่ก็ได้หรอก
จ้าถ้าเลขขันน้ำมนต์กับเลขน้องแมวออกมาตรงกันโอ้ก็คือสิอันปังๆเนาะปูเนาะสามตัวเนาะ
เขารอเบิ่งเลขขันน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์ว่าหัน1กับ7ตัวเดียวกันแล้วก็มี
จ้า
0ที่แต่ว่ามัน มีหัวกะลาว่ากันล่ะ
แม่นแม่นเนาะปู <laughs> บ่มีหก
มันเข้าน้องแมวเข้าได้ขันน้ำมนต์นะ
จ้า แม่นนี่เลยปู อากาศหนาวบ่ปูอยู่ทั้งพุ่นน่ะ
กำลังเย็นแล้ว
กำลังเย็นแล้วเนาะอยู่พี่ก็เย็นซอยๆเลยปู
เย็น อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว
จ้ามีสามตัวเท่านี้เนาะปูเนาะ
มีสามหางก็นั่นละล่างนั่นละเพราะว่ารอดไล่สรุปเลขบนแล้วก่อน
จ้า จ้าปู
ว่ามันจะมาตรงกันครับเลขล่างนี่ที่หายไปเนี่ยเมืองเลขน้องแมวเมื่อวันที่8ตอนเวลา4 โมงกว่าๆเนี่ยได้ทำพิธีแล้ว
จ้าปู
ฝากบอก FC ไปนำ รอเบิ่งเลขแม่เลขน้องแมวเลขลูกแมว
จ้า
ปู 578
จ้า จ้าปูสิทำพิธีวันที่ 8เนาะปูเนาะ
ว่า วันที่ 8ถึงวันขึ้น15ค่ำวันอังคารพอดีเลย
จ้าคัน จ้าปูถ้านั่งไปบ่ทันนั่นน่ะปูส่งให้นางโทรไปเอากับปูเนาะค่ะเนาะ
เออ
สาธุจ้าปูสาธุจ้า
เจริญพรเจริญพร FC ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
สาธุจ้าปู่
อืม
ค่ะพี่น้องนั่งสาวดำกะได้โทรไปเอาเลขกับพ่อปู่578เนาะเขาเนาะงวดเมื่อกี้นี่ของเพิ่นสุดปังเลยเนาะเขาเนาะเขาทั้ง3ตัวบนแล้วก็เขาทั้ง2ตัวบนล่างนะคะท่านผู้ชม FC หลายๆท่านนี่คือสิโชคดีกันเนาะงวดเมื่อกี้นี่ผ่านไปบัดนี้งวดใหม่ค่ะ งวดใหม่ของมื้อนี้ท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้มาแล้วตามนี้เนาะเขาเนาะเห็นชัดบ่ค่ะ ปกตินางจะเขียนตัวใหญ่เด้เนาะนางเขียนใหม่ดีกว่าเพราะว่าตัวใหญ่ นางก็ว่าอยู่ แต่นางบ่เคยเขียนตัวน้อยนะมันก็จะออกมาเป็นก็จะเป็นตัวใหญ่ <laughs> ขอโทษด้วยพี่น้องเดี๋ยวนางเขียนใหม่ก็จะแป๊บเดียว เขียนใหม่เขียนใหม่ค่ะท่านผู้ชม จ้ะมันตัวน้อยเนาะ ผู้เคยเขียนตัวใหญ่ๆมาลองเขียนตัวน้อยเบิ่งมันเลย <laughs> มันก็คือจังบ่ชัดเจนปานใดเนาะพี่น้องเนาะใจเย็นเด้อค่ะใจเย็นเด้อ ใจเย็นแป๊บเดียวค่ะ เขียนแบบนี้เลยเนาะ ปู578นะพี่น้องเนาะ เอา ปากกาคือเป็นจังซั่นอันนี้ ปากกานั่งคือเป็นแนวนั้นเนาะบัดนี้ <laughs> เล่นมีสามหางพี่น้องมีสามหางเขียนแป๊บเดียวนะคะเด้อ เพิ่นให้สามหางก้อนเลขล่างจ้ะ52 92 82พี่น้องโอ้ปะ เนาะค่ะเนาะ FC ถ้าวันที่8เนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นนี่ทำพิธีขอ กับน้องแมวอีกเทื่อนึงเป็นเทื่อสุดท้ายค่ะ กับสาวดำมีท่านผู้ชมนั่งอันถือไว้น้องสาวให้มา น้องสาวเขาค้าขายขายดีดีวันนี้พอดีเย็น นั่งสิลงไปภาคใต้เนาะไปห้องเพลงภาคใต้มีงานหลายก็ คิดเลยว่าสิเอาซีดีไปขาย น้องสาวก็เลยว่าให้เอาไปลองเบิ่งคันบ่เชื่อหนูว่าซั่นว่า เอานางเอาไปแล้วขายดีดีท่านผู้ชม จนว่านางได้ ยอมรับเลยคันมีน้องแมวไว้ค้าขายดีมากค่ะสาวดำเก็บไว้เป็น10 20 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชม ขนาดอันเพิ่นมาขอ อันบูชานางนางก็บ่ได้ให้เพิ่นเพราะว่านางมีอันเดียว มีอันเดียวน้องสาวให้มาจ้ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยค่ะบัดนี้ ปกตินางเอาติดตัวตลอดเด้บัดนี้ ไอ้ นางเปลี่ยนกระเป๋าสะพายนะเปลี่ยนกระเป๋าสะพายแล้วเลยบ่ได้เอามานำคันซั่นสิโชว์ให้ท่านเห็นอยู่เดี๋ยวนางมื้อรุ่นสิโชว์ให้ FC ได้เบิ่งเนาะค่ะของนางใส่กรอบไว้อย่างดี บาดนี้ก็ สิเอาไปให้พ่อปู่578เพิ่นเบิ่งค่ะสิได้รู้อัน ว่าเพิ่นเฮ็ดได้บ่แต่ว่าเป็นแมวสามสีค่ะ แมวสามสีค่ะท่านผู้ชมที่อัน น้องสาวเอาไว้นะจ๊ะน้องสาวเว้าให้ฟังว่าเพิ่นเลี้ยงไว้หลายตัว บาดนี้ <coughs> ยามเพิ่นนั่นตะกี้น้องสาวก็บ่ฮู้มีผู้เฒ่าบอกว่า เลี้ยงแมวหลายตัวมีแต่แมวสามสี บาดนี้อันขออันน้องเพิ่นแหน่เด้อยามเพิ่นสิออก บัดนี้น้องสาวก็ ค้าขายก็ลำบากตื่นแต่เช้าเฮ็ดของไปขาย บัดนี้พอผู้เฒ่าบอกแล้วเพิ่นก็เลยบอกน้องแมวน่ะเขากำลังท้องสิคลอดแล้วน่ะ ก็เลยว่าลำบากหลายขอน้องแมวแหน่เด้อคันสิอันยามสิออกนะว่าซั่นว่าน้องสาวบอกนะคะ บัดนี้เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็ไปขายของ ค่ะพอไปขายของกลับมา <coughs> น้องแมวน่ะเพิ่นออกแต่น้องสาวบ่เห็นว่าเพิ่นออกหม้องใดแต่ว่าน้องสาวกลับมา เพิ่นคาบรกแมวค่ะคาบไปไว้ในห้องนอนน้องสาวเลยจ้ะ เนี่ยอันนี้เป็นความจริงค่ะน้องสาวนางนี่ขายของอยู่กรุงเทพ บัดนี้เพิ่นก็เลยเอามาตากแดดพอตากแดดก็ใส่ไอ้เพิ่นหยังก็เพิ่นทาขมิ้น ทาขมิ้นใส่น้ำหอมใส่แป้ง บัดนี้เพิ่นก็เอาไปใส่กรอบแล้วค้าขายเพิ่นค้าขายดีจนได้เลื่องลือนะคะพอดีน้องสาวตอนนั้นเพิ่น ก็เลยเอาอันใหญ่น่ะมาให้นางให้นางเนี่ยติดตัวไปขายซีดีขายดีดีค่ะขายหมดทุกมื้อค่ะขายหมดทุกมื้อเลยแผ่นซีดีที่นางเอาไปขายนะคะ นั่นแหละค่ะนี่เป็นเรื่องจริงเลยบัดนี้นางก็เลยเก็บไว้เชื่อว่าเพิ่นนั่น ให้อันค้าขายทำมาค้าขายดีอีหลีค่ะอันนี้นางยอมรับเลย บัดนี้ถามว่าน้องสาวให้มาลองเบิ่งบัดนี้เขาเอาแบ่งนะคะเขาแบ่งใส่กรอบไว้ แบ่งใส่กรอบไว้น้องสาวนะบัดนี้แต่ว่าเขาให้นางเขาให้อันใหญ่มาเลยจ้ะแต่น้องเขาเอาอันน้อยไว้เพราะว่าเขาแบ่งไว้ เขาแบ่งแล้วใส่กรอบไว้ 2-3 อัน เพิ่นให้นางมานี่นางถือไว้จนทอเดี๋ยวนี้ค่ะ พอดีนางก็บ่ฮู้เรื่องนี้เนาะพอดีเพิ่งจะได้ยินกับพ่อปู่578เพิ่นเว้า นางก็เดี๋ยวสิขึ้นไปหาเพิ่นอยู่ก็กลับจากนี้แล้ว สิขึ้นไปหาพ่อปู่ทั้งพุ่นอยู่จ้ะ นางก็เลย บอกพ่อปู่แล้วล่ะเมื่อกี้นี่ว่าสิเอาไปนำจ้ะเอาไปให้ปู่นำจ้ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ บาดนี้เดี๋ยวถ้าขันนั่งเขียนนั่นนี่ก่อนเพราะว่าคันเฮาบ่เขียนกดๆเนี่ยมันสิยกขึ้นมันก็สิบ่เห็นล่ะค่ะพี่น้อง สิบ่เห็นตัวหนังสือนะนั่งก็เลยเอามาแต้มอีกก่อนจ้ะ อากาศทั้งพุ่นหนาวบ่น้อพี่น้องหนาวบ่จ้า ทั้งพี่หนาวค่ะทั้งพี่หนาวแล้วทั้งไอ้ ราชบุรีนี่จ้ะ หนาวแล้วค่ะ ทั้งบ้าน FC สาวดำหนาวไปจ้ะ ตั้งแต่อันมือออกมานางกะ ตั้งแต่มือหวยออกมานางกะบ่ทันได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อนี่เป็นคลิปแรกค่ะ คลิปแรกค่ะเดี๋ยวพ่อปู่388เพิ่นก็สิส่ง ที่เพิ่นไปนั่งไปซื้อเอาอยู่หม้องใดไปนั่งเอาหม้องใดเพิ่นก็สิซื้อแล้วเพิ่นก็สิส่งมาให้นางจ้ะ เมื่อกี้นี่เลขพ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นเข้าเนาะเขาเนาะ เพิ่นให้70หางเดียว ตอนหลังมาเพิ่นก็มาให้079กับ หยังล่ะ25ค่ะพี่น้องวันนี้เด้อได้แล้วนี่ค่ะเดี๋ยว เมื่อกี้นั่งก็ใส่นี่บ่แม่นบ่ เอา เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะปู่578ค่ะนี่เป็นคลิปแรกของ ช่องสาวดำพารวยเจนจิตพอทวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ FC ที่รักจ๋าเดี๋ยวตามต่อนะคะเอาแคปไว้เลยจ้าแคปไว้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า